กลับเข้าสู่ทางลัดหรรษาประจำสัปดาห์นะคะ วันนี้มิ้นขอเสนอเส้นทางลัดจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพถนนนางลิ้นจี่ค่ะ เพื่อไปยังโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ถนนราชดำริซึ่งวันนี้นะคะ คุณผู้ชมทางบ้านนั่นก็คือคุณวิทยาจังหวัดนนทบุรีได้แนะนำกันเข้ามา เส้นทางลัดเส้นทางนี้นะคะ สามารถหลีกเลี่ยงการจราจรที่หนาแน่น บนถนนสาทรในเวลาที่เร่งด่วนได้ค่ะ อีกทั้งยังทำให้เราประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัดน้ำมันแบบสุดๆเลยนะคะ อย่ารอช้าตามมิ้นมาเลยค่ะ
สำหรับวันนี้เส้นทางลัดจากคุณผู้ชมทางบ้าน คือคุณวิทยาจังหวัดนนทบุรี ได้แจ้งข้อมูลเข้ามาในเรื่องของเส้นทางลัด ที่จะพาคุณผู้ชมหลีกหนีเส้นทางรถติด บริเวณถนนสาทรโดยไม่ต้องผ่านแยกวิทยุ ในช่วงเวลาที่มีการจราจรหนาแน่นด้วยค่ะ ถนนสาทรเป็นถนนสายสำคัญ ซึ่งตัดผ่านย่านธุรกิจใจกลางกรุงเทพมหานครที่สำคัญยิ่ง อีกทั้งยังเป็นที่ตั้งของสถานที่ราชการ สำนักงาน ศูนย์การค้า และโรงแรมชื่อดังอีกมากมายนะคะ มีนักท่องเที่ยวจากทุกมุมโลก แวะเวียนมาท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก ดังนั้นจึงมีการจราจรที่ติดขัดทั้งวัน ซึ่งผู้ขับขี่รถยนต์ ส่วนใหญ่จะหลีกเลี่ยงการใช้เส้นทางบนถนนสาทรค่ะ วันนี้ทางลัดหรรษาประจำสัปดาห์ จะพาคุณผู้ชมเดินทางจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ ไปโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยค่ะ ซึ่งปกติใช้2เส้นทางนะคะ เส้นทางแรกใช้ถนนนราธิวาสราชนครินทร์ไปเลี้ยวขวาตรงแยกสาทรนราธิวาสมุ่งหน้าไปแยกวิทยุ โดยเส้นทางนี้จะต้องผ่านแยกไฟแดงถึง4แยก คือแยกไฟแดงสาทรนราธิวาส แยกสาทรพิพัฒน์ แยกสาทรคอนแวนต์ และแยกวิทยุ ส่วนอีกเส้นทางหนึ่ง ใช้ถนนสวนพลู เพื่อทะลุออกถนนสาทรใต้ และต้องไปกลับรถที่แยกไฟแดงสาทรคอนแวนต์ เพื่อมุ่งหน้าสู่แยกวิทยุ เส้นทางนี้จะต้องผ่านแยกไฟแดง3แยกด้วยกันค่ะ และทั้งสองเส้นทางนี้ก็ต้องผ่านการจราจรที่ติดขัด และเสียเวลารถติด ตรงแยกไฟแดงบนถนนสาทรเหนือเป็นระยะเวลานานมาก เห็นแล้วใช่ไหมคะ ไม่สะดวกเลยจริงๆค่ะ วันนี้จึงมีเส้นทางลัดมาแนะนำ เป็นทางเลือกที่จะพาคุณผู้ชมหลีกหนีการจราจรที่ติดขัดบนถนนสาทรเหนือ และไม่ต้องไปเสียเวลารอสัญญาณไฟจราจร และที่สำคัญไม่ต้องรถติดตรงแยกวิทยุอีกด้วยค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ ถนนนางลิ้นจี่ มุ่งหน้าไปแยกเทคนิคกรุงเทพ ขับตรงไป 500 เมตร จะเจอ3แยกเทคนิคกรุงเทพ ให้เลี้ยวขวาเพื่อเข้าสู่ถนนสวนพลู ขับตรงมา 150 เมตร จะเจอทางแยก ให้คุณผู้ชมขับตรงไปทางกรมการบินพลเรือน ขับมาตามทางประมาณ 200 เมตร ก็จะเจอทางบังคับให้เลี้ยวซ้าย แล้วขับตรงมาจะพบสวนเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอยู่ทางขวามือนะคะ ให้ขับตามทางไปเรื่อยๆ จะผ่านชุมชนสวนพลูอยู่ทางซ้ายมือค่ะ ให้ขับตามทางต่อไปจนเจอทางแยกให้เลี้ยวซ้ายค่ะ และขับตรงไปก็จะพบสมาคมธรรมศาสตร์ในพระบรมราชูปถัมภ์อยู่ทางด้านซ้ายมือ จากนั้นให้ขับต่อไปนะคะ ไม่ต้องเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาจนเจอปากซอยงามดูพลี แล้วให้เลี้ยวซ้ายค่ะ เพื่อออกสู่ถนนพระรามสี่ จากนั้นให้เตรียมชิดขวาเพื่อที่จะขึ้นสะพานไทยเบลเยียม ข้ามแยกวิทยุ ขับลงสะพาน เสร็จแล้วให้เตรียมเบี่ยงซ้าย ขับตรงไปอีก 700 เมตร ไม่ต้องขึ้นสะพานข้ามแยกสารแดงนะคะ เราก็จะผ่านโรงแรมดุสิตธานีอยู่ทางซ้ายมือค่ะ จากนั้นให้เตรียมชิดขวา เพื่อที่จะเลี้ยวขวาตรงแยกสารแดง เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนราชดำริ ขับตรงมาอีก 50 เมตร ก็จะพบโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ถนนราชดำริอยู่ทางซ้ายมือนั่นเองค่ะ
เส้นทางลัดเส้นทางนี้นะคะ ข้อดีก็คือว่าไม่ต้องเสียเวลารถติดไฟแดงบนถนนสาทรเหนือ แล้วก็ไม่ต้องรถติดตรงแยกวิทยุทำให้การเดินทางไปโรงพยาบาลจุฬานะคะ ไม่ว่าจะไปเยี่ยมผู้ป่วยจะไปตรวจสุขภาพ ก็สะดวกรวดเร็วและประหยัดน้ำมัน เส้นทางลัดเส้นทางนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณ คุณวิทยาจังหวัดนนทบุรี ที่แนะนำเส้นทางลัดเพื่อการประหยัดน้ำมันในการเดินทาง รับไปเลยค่ะ ของรางวัลจากทางรายการ
คุณก็มีส่วนช่วยชาติประหยัดพลังงานได้ เพียงแนะนำเส้นทางลัดในการเดินทางเพื่อประหยัดพลังงานมาที่ทางลัดหรรษาประจำสัปดาห์ตามที่อยู่นี้ เส้นทางที่ได้รับคัดเลือก เรามีของที่ระลึกมอบให้ แชร์ให้รู้ โชว์ให้เห็นว่าเป็นคนประหยัดน้ำมัน